มาเจอที่เขาอันนี้นะคะเขาย่างปิ้ง นี่ตรงนี้ก็นอนพักได้นะคะ มันเป็นโก้ตาเขาเรียกว่าโก้ตานะคะ ถ้าเราเดินมาเหนื่อยๆเราก็นอนค้างแรมตรงนี้ได้ค่ะ นี่นะคะ พอข้างในก็จะเป็นที่จุดไฟให้อุ่นก่อไฟให้อุ่น จะได้ไม่ต้องหนาวเกินไป นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็น ที่เก็บฟืนนะคะตรงนี้ เป็นที่เก็บฟืนแล้วเอาฟืน เข้ามาจุดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าข้างในมันเป็นยังไง ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ข้างใน นี่นอนได้ค่ะตรงนี้